โนอาไปกวนพี่เหมียวทำไมลูก เอ๊ะพี่เหมียวถึงกับยันหัวไว้เลย <laughs> นิ่งเลย ถ่ายไม่ทันตอนเหมียวยันหัวไว้ นี่หดไปเลยชาดีนะ โนอากวนหนูเหรอลูก อะ ถ่ายไม่ทันตอนเหมียวยันหัวไว้ อันนั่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 น เออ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  บอกอยู่นิ่งๆโนอาบอกอย่ากวนพี่พี่จะนอน โนอาอย่ากวนพี่พี่จะนอน เหมียวเล่นปางห้ามเต่า ฮะปางห้ามเต่าตั้งแต่เด็กยันโตเลยเนาะเหมียวเนาะ ฮะ ปางห้ามเต่านี่ตั้งแต่เด็กยันโตเลยเนาะ ใช่ไหม อันน่ะอ่าไหนบอกบอกโนอาอย่ามากวนพี่นะพี่จะนอน บอกพี่จะนอนโนอาอย่ากวนพี่